ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่โฟกัส หน้าเจ้าสาว แห่โฟกัส หน้าเจ้าสาว พี่แมว นาทีจดทะเบียนสมรส นั่งร้องไห้ น้ำตาคลอไม่หยุด ชาวเน็ตแห่โฟกัส หน้าเจ้าสาว พี่แมว นาทีจดทะเบียนสมรส นั่งร้องไห้ น้ำตาคลอไม่หยุด หลังเจอหน้าว่าที่สามีในอนาคต กรณีผู้ใช้ TikTok ชื่อแมวเก้าชีวิต ได้โพสต์คลิปวิดีโอตนเอง ขณะกำลังเดินเท้าไปที่จังหวัดสตูล โดยมีธงชาติติดไว้ที่ด้านหลัง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งในคลิปชายหนุ่มทราบชื่อคือนายสุเทพพร้อมจิต หรือลุงแมว เผยว่าต้องการเดินทางไปขอนางสาวธนาภาเขียวอ่อน ชาวอำเภอทุ่งว้า จังหวัดสตูลแต่งงาน เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ โดยเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม 2566 จากเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสตูล ไม่เกินวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 66 นี้ ล่าสุดวันนี้พี่แมวก็ได้เจอเจ้าสาวแล้วครับ หลังจากใช้เวลาเดินเท้าจากนครนายกมาถึงสตูล ด้วยเวลา 1 เดือนเต็มๆ กับระยะทาง 1,200 กิโลเมตร วันนี้ได้เจอกันแล้ว พร้อมจดทะเบียนสมรสต้อนรับวันแห่งความรัก และมีแฟนคลับมาแสดงความยินดีกันอย่างคึกคื้น ซึ่งทางด้านฝั่งเจ้าสาวก็น้ำตาคลอซับน้ำตาไม่หยุด เป็นภาพที่ตื้นตันใจจริงๆครับ โดยทางพี่แมวได้ตั้งขบวนแห่ไปสู่ขอเจ้าสาว ที่ว่าการอำเภอทุ่งว้า โดยมีประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีขบวนนางรำจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคื้น นายสุเทพพร้อมจิต พี่แมว และนางสาวธนาภาเขียวอ่อน พี่ยุ ได้ร่วมกันจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ ที่ว่าการอำเภอทุ่งว้า จังหวัดสตูล ท่ามกลางแขกที่มาร่วมงาน และมีนายอำเภอทุ่งว้าเป็นสักขีพยาน ซึ่งพี่แมวเผยว่าการเดินเท้าพิสูจน์รักแท้ครั้งนี้ ตนไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับขนาดนี้ เป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งถือว่าภารกิจได้สำเร็จแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ